แล้วแซ่บอีกแล้วพี่น้องเอ้ยมาเด้อ
แซ่บแน่นอนจ้า
อันดับแรก มันจะต้อง ลดไฟใส่กันเพื่อให้เป็ดนี่เนื้อมันจะติดกลิ้งเขาจะได้เอาหนังออก หนังเขาก็ติดใส่ลาบใส่นี่ไป ต้องไปย่านดำเดี๋ยวเขาก็ล้างหนังเอาพอ ตัวแรกมาล้างทำความสะอาดนะแม่เนาะ
จ้ะ
ข่าตะไคร้ใบมะกรูดเฮาพร้อมหมดแล้วเตรียมพร้อมหมดแล้วครับผม อันนี้เฮาสิรอเอาหนังมันไว้ใส่ลาบ
แม่นจ้ะ
มันก็สิ
มันจะมาแซ่บ
แซ่บ
<laughs> หนังเป็ดกระดูกเป็ดใส่ไปก่อน
ตีละค่อยแซ่บคุณแม่
จ้ะ
เฮ็ดแซ่บๆเด้อแม่เด้อมื้อนี้
จ้ะจ้ะจ้ะ
เอาละครับผมสำหรับหนังหนึ่งเฮาเดี๋ยวต้มไว้ฮะกะทิ เอามาหั่นใส่ลาบนำกันเนาะ
เอามาใส่ลาบเลยจ้ะเอามาหั่นใส่ลาบจ้ะ
แม่นใบบักขามนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เอาหนังออกแล้วกับใบบักขามปรุงเครื่องต้มไปเลยจ้ะบัดนี้
ข้างนอกข้างในเฮาก็สิใส่ลาบไปพร้อมเลยแม่นเนาะ
จ้ะ หนังเป็ดก็หั่นไปเลย
น้ำเป็ดเนี่ยล้วนเป็ด
แม่มันยังนัวจ้ะ เดี๋ยวเอาเป็ดมาลวนกันจ้า เนี่ยที่เฮาเถื่อออกเอาใส่ลาบ นี่
ใส่น้ำต้มเป็ดล้วนเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ
โอ้ยหอมยังขนาด
ใส่เกลือไปจักหน่อยเพิ่มรสชาติให้มันนัวไปในตัวจ้ะ ผงปรุงรสนิดนึง
ล้วนจนสุกเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะล้วนให้สุกแล้วจ้ะ สุกแล้วเตรียมตัวปรุงจ้ะ
เรียบร้อยแล้วว่า ปล่อยให้เย็นแต่กันเนาะคุณแม่เนาะ
จ้ะ เย็นแล้วเราก็มาเตรียมเครื่องปรุง ต้นหอมผักชีใบมะกรูดคือเก่าละจ้ะบักนาวสดๆจึงหอมดี
บาดเดขั้นตอนปรุงได้บาดเด
เตรียมตัวปรุงจ้ะ
ปรุงให้แซ่บๆเด้อคุณแม่เด้อ รสชาติจัดจ้านเด้อ
โอ
ลาบเป็ดนี่ เครื่องปรุงจะต้องใหม่ๆสดๆพริกจะต้องขั่วใหม่ๆข้าวคั่วต้องขั่วใหม่ๆ
้ ตำแหลกแน่บ่แหลกแน่นี่แหละ
หอมๆบาดเฮา โคโลคิเลไปรวดพี่น้องเอ้ย
แม่น
แซ่บๆกินกันขั้นตอนมื้อนี้โอ้โหเฮ็ดตั้งแต่บ่าย2บ่าย3บ่ทันได้แล้วอยู่
<laughs> ว่าแม่นแนวว่าแม่นแนวแล้วง่ายๆ
บ่แม่น มันบ่แม่นแนวเอาต้อนรับแขกเด้อลาบเป็ด
<laughs>
ลาบเป็ดอ่อมเตาบ่นี่ โบราณเพิ่นถือห้ามมาต้อนรับแขกครับผม ว่ากลัวสิได้กินเพิ่นสิว่าขี้ตะนีเด้อครับผม เอามา เครื่องปรุงใส่หลายๆรส ออกเผ็ด เปรี้ยวเนาะคุณแม่เนาะ
เปรี้ยวนิดๆนัวเป็นหลักลาบเป็ด
เข้มหน่อยๆเอา
จ้ะ บ่คือต้มเด้
แม่นครับผม
นัวเป็นหลัก ข่าอ่อนๆหั่นพร้อมหอมแดง
มักคือว่า ของมันสดทุกอย่างแหละครับผม
จ้ะ โอ้ยหอมคักหอมแน่พี่น้องเอ้ย ผมมากินลาบเป็ดนำกันเด้อมื้อนี้
ใส่ทียังคุณแม่ซิมมึงดู เป็นไง สุดยอดปะ
ขาดน้ำปลาน้อยเดียวน้ำปลาน้อยเดียว ความนัว ความเผ็ด โป๊ะ
เรียบร้อยแล้วมั้ย
จ้ะ
ไป จัด
หาหม่องกินเถอะละพ่อเอ้ยเฮามื้อนี้แซ่บๆลาบเป็ดมื้อนี้
สุดยอดสุดยอด
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
สวัสดีคร
สวัสัดีจ้า
บผม โอ้แดดลมลมตกครับบรรยากาศดี
กลัวสิแล้วพี่น้องเอ
มื้อ้นี้วันหยุด
ยลาบเป็ด
มื้อนี้ หาพักผ่อน
ใส่เวลาตั้งโดนตั้งนานแต่ว่ากะแซ่บคือเก่า <laughs> มาเด้อจ้าเด้อพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลกินลาบเป็ดมื้อนี้มีเวลาเฮ็ด
ครับ บอกว่า เฮ็ดลาบเป็ดลาบ
<laughs>
เฮ็ดลาบเป็ดลาบเต้านี่ เดี๋ยวต้อนรับพี่น้องโดน
ต้ม กระดูกเป็ด
มื้อนี้ลาบเป็นตอนๆเลยเนี่ยแซ่
อ๋อ
บ
ว่าสิสดร้อนๆคือเย็นไว้แท้
ๆว้ายลาบ
เอาพ่อ สดเลยสดเลย แซ่บๆพี่น้อง มีเวลาเต็มที่มื้อนี้ สุดยอดเลย ผักหูเสือพี่น้อง มีแห้งสดน้ำฮ้อน
ผักอยู่บ้านสวนก็ กลับมาคือเก่าแล้วใกล้ๆแล้ว
เก็บอยู่ต่อมัน <laughs> มันตายขึ้น <laughs> สะเดางามงามพี่น้อง
พวกพัน ช่วงฤดูแล้งถึงโหดร้ายเหมือนกันน่ะ
<laughs>
รอดล้มรอดตาย เป็นที่ต้น
ปีนี้วิกฤตหนักเนาะ
ครับ บ่เคยเห็นต้นไม้ตายหลายปานนี้ ครับ
สดน้ำพร้อมพ่อ มีแห้ง
กินลาบเป็ดมันต้องสดได้สดน้ำมันฮ้อน
<laughs>
มันฮ้อนอีหลีล่ะ
บ่เย็นง่ายเด้นี่
ยอดสุดยอด มึงผักกระเดาเด้อ บ่ต้องลวกเลยผักกระเดานี่ก็ได้ สดๆ
สดจากต้น ที่ตอมันนี่แหละ <laughs> มันตายขึ้น
เอ้า นี่แหล้ว
อ้วนรั่วอยู่ โอ้มีแห้ง <coughs> สดน้ำมันฮ้อน
นะ ตอนช่วงลาบนะ
เอาโลดเอาโลดเอาโลด ยังอีกเครื่องหม้อ
คือตามเครื่อง
คุยคำใหญ่ๆ <laughs> คันบ่แม่นวันหยุดยายนงกับนายฮ้อยนี่บ่ได้กินดอกลาบเป็ด
เฮ็ดบ่ได้ดอกครับผม
มันใช้เวลาโดน
ใช้เวลาโดน
จ้ะ
นี่ขนาดบ่ได้ถอนขนเด้เนี่ย
<laughs>
ซื้อเป็ดมาจากตลาด
พ่อค้าเขาถอนให้เรียบร้อยติ
มาคั่วมานั่นมานี่
แต่ว่ามันก็แซ่บ อ๋อมีแห้ง
ผักสะเดาแขกก็เริ่มแทงยอดแล้ว มะเขือก็ มะเขือรอดตาย <laughs> เหลือแต่กิ่งเลยฝนตกมา
บักเขือขึ้นตอเก่า
ขึ้นตอเก่าตัดที่ต้น แล้วคนโบราณบอกผมบอกว่า เพราะขนาดแรกก็ตัดต้นมันเนาะ
แม่น
สมัยตะกี้
แต่ปีนี้บ่ได้ตัดมันตายเองเลย <laughs>
แต่ต่อมันก็ขึ้นเนาะ
จ้ะ
แปลกเกิน ตะกี้เห็น แม่อยู่เฮือนเพิ่น ต้นข้ามเล่า ต้นนั้น พริกเล่า ก็ตัด กิ่งไว้เข้าหน้าแล้งเฮาก็บ่ฮู้เนาะเราก็ตัด ว่าฝนเดือน3เดือน4มา แตกยอดแต่ยังได้กินของเราอีกดิ โอ้ภูมิปัญญาชาวบ้านสุดยอดเลย
เบิ่งสดจึก สดจึกยอดบักขามอ่อนพร้อมมันสิออกอำลำ ออกเปรี้ยวๆจังไดบุ กลมกล่อมเลยเนาะ
สาเหตุที่บ่ได้อำ มันบ่มีเลือด <laughs> เป็ดบ่สดอันเป็ดตลาด ก็เลย
เพิ่นคั่วไปแตะโดนแล้วบ่กล้ากิน
มันขายเองเฮ็ดเองก็ แต่ที่นี่เนาะ
อำได้อยู่ติ อันนี้เอาพ่อบักเขือ โอ้สดแต่น้ำต้มนี่ก็มีแห้งละ
ไปกินลาบเป็ดเทศบ้านเฮาคือแต่บ่ได้กินเนาะตัวใหญ่ๆหัวแดง
โอ้ย เอาพ่อเพิ่นเลี้ยงเทื่อละ10เทื่อละ20
ๆหายากเลยตรงนั้น
ตัวละ4โล5โลพุ่นเด้พ่อเป็ดเทศมันตัวน้อยเดียว
แม่น
ลาบ
ที่ คันที่ได้กินก็ต้องไป
แขกเขา
ลงแขก
<laughs>
ลงไฮ่ลงนากัน ลาบเป็ดเด้อเราบ่ คักแล้วมันเหล้าสาโทลงไป มีเหล้าสาโท ร่วมพี่ร่วมน้องกันก็ดีได้แต่สมัยตะกี้เมื่อ30-40 ปีที่แล้ว นายฮ้อยเป็นเด็กน้อย ม่วน ชีวิตม่วน คิดถึงความหลังก็พอได้มีความสุขอยู่ ผู้เฒ่าเว้าความหลังเขาว่า พอได้มีความสุขพอได้คิดฮอดวันเวลาอยู่ มีโอกาสก็ พากันไปกินข้าวนอกบ้านครับผม อาจจะเป็นร้านอาหารเนาะหรือว่า ตามสถานที่ ท่องเที่ยวเนาะพากันห่อข้าวห่อน้ำไปกิน เพื่อ ความ สามัคคีภายในครอบครัวเนาะคุณแม่
จ้ะ
ลูกคนเต้าไป มันตื่นหัวแตกน่ะมีหยังก็เฮ็ดกินไป แต่อย่าเฮ็ดแนวยากเด้อคือลาบเป็ดมันบ่ต้องเฮ็ด
<laughs>
เดี๋ยวก็
เดี๋ยวน้องก็บ่เอาไปแล้วลาบเป็ดยามนั่นมันบ่ได้ เล่นน้ำหมู่
ซื้อของตามสถานที่ท่องเที่ยวนั่นล่ะต่างอุดหนุนกันเนาะ
แม่น ออกข้างนอกสั่งกินอย่างเดียว ให้เพิ่นได้มีรายได้นำ
ห่อแต่ข้าวแล้วไป ข้าวเหนียวจักกล่องหนึ่งก็พอแล้ว นำทาไปนำ
แซ่บอีหลี สดอะพ่อ
โดนๆเฮามากินทีนึง
แม่น
ลาบเป็ดนี่ก็เฮ็ดให้เบิ่งเทื่อนึงล่ะแต่โดนล่ะเนาะแม่ ลืมแล้ว
กินยามใดก็ได้เบิ่งยามนั้น
อันนี้ก็ถือว่าเป็นการมาเอาบรรยากาศ ลงทงลงทาไปม่วนซื่นโฮเทลกันถือว่ามาปิกนิกกันแล้วกัน ไปกินข้าวบ่แซ่บกับ เขาบ่เบิ่ง
หยุดก็บ่ค่อยได้ไปไสดอกเฮาก็ได้มาแต่บ้านสวนพอมาเบิ่งต้นไม้ต้นไหลนำเบิ่งน้ำนำว่า
ผ่อนคลายนี่ล่ะ
จ้ะอาหารให้ปลานำ ปีนี้ปลาแพร่หลายบ่ได้ปล่อยอีกรอบสองเนาะพ่อเนาะ คุ้มค่าเด้
ปลาเก่า ปลากับปลาเดียนตายตัว
ปลาก็
เอิ้นปลาเดียนตาย รอดฤดูแล้งน้ำเหลือฝ่ามือเดียว <laughs> เป็นตัวนี้ตัว
<laughs>
โอ้ยตัวที่เผ็ดเปิด อันเปิดน้ำประปาใส่เพิ่น เสียค่าน้ำประปาเป็นที่100 500ตัว
ยังเพิ่นกล้า
เป็นที่ต้น
เงินเพราะว่ามันร้อน <laughs> อ๋อ แกะดุก เป็นไหมพ่อ อืม
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว นี่เอาลูกน้องมานำมือ
เอา เงียบเลย
ตัวก็เป็นตาย้านหรือยังเนี่ยตัวบักใหญ่หนึ่ง
<coughs> โอ้ย <coughs> แซ่บหลาย เอาหมดพ่อ บ่ได้กินง่ายๆเด้
มื้อได้อยากก็เฮ็ดกิน
<coughs> น้องทางก็ได้กินบ่เนาะลาบเป็ดนี่เนาะ
อืม
สิมีอยู่เด้อเนาะ
มี มีครับ
บ่ ใครอยู่
อืม
แต่ว่าผักกันเครื่องปรุงนี่มันสิหายากเนาะพ่อเนาะ
น้อง กัดแต่ผักก่อน ผักมีพี่หยา
เอ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ <laughs> อืม ไคอยู่เป็ดมันยังอ่อนอยู่ เนื้อมันเปื่อยไว
เป็ดนี่เขาว่าแฮ่งตัวใหญ่แฮ่งแซ่บ เป็ด
อ้าย
โอ้ อิ่ม
คุ้มค่าคัก
เลย
ส่วนซอยให้หมดอ่ะ
พี่น้องเอ้ย เพิ่งส่วงไข้ บางสองสามมื้อนี่ไอกระดอกกระแดก อุ้ย เฮ็ดหยังก็รำคาญ ไออยู่บ่เซา แต่ว่าบ่แม่นไข้ มีเสมหะในลำคอ ก็เลยเป็นคือไข้ๆ จั่งใด๋บุ
สุดยอดเลยมัน
ดูแลสุขภาพเด้อ เข้าหน้าฝนนี่มีแต่แนวเป็น หรือมันเจ้าของเฒ่าก็บ่ฮู้
มันเฒ่าแล้วพ่อ
กระดอกกระแดกไปดูสิ ดูสิ เอาละครับผม สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้แหละครับผม กินลาบเป็ดนำกันแซ่บๆ
จ้ะ
เบิ่ง ไผกินข้าวบ่แซ่บก็แวะเข้ามาทักทายนายฮ้อยเผือกกับยายนงเด้อ
อย่าลืมกำลังใจเด้อจ้ะเด้อ ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์
เข้านะครับผม
สองเฒ่านำแน่
เห็นอยู่แพลตฟอร์มไหนก็กดโลดครับผมนายฮ้อยเผือก
จ้ะ
วิถีอีสานมามื้อนี้ จ้ะ ขอลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อน มื้อหน้าเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อยู่ดีมีแฮงเด้อ